สุดยอดแห่งพระเครื่อง 25 พุทธศตวรรษ ถือว่ามีการจัดสร้างเยอะมากกว่า 2,421,250 องค์ ทำมาในรูปแบบเนื้อชิน ซึ่งโดยหลักแล้วนะคะ ก็จะมีโลหะหลายๆส่วนผสมกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีบุก ตะกั่ว แผ่นเงินทองแดง ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ถูกอัญเชิญโดยเกจิชื่อดังทั่วฟ้าเมืองไทยกว่า 108 รูป ทำพิธีเข้มขลัง 3 วัน 3 คืนเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าเป็นพิธีใหญ่แห่งประเทศไทยเลยก็ว่าได้ในการทำพิธีปลุกเสก 25 พุทธศตวรรษนะคะ นอกจากนี้ยังมีชนวนหล่อพระในพิธีอื่นๆ พร้อมผงตะไบพระกิ่งนวโลหะของสมเด็จพระสังฆราช แพร ท่านเจ้าคุณศรีวัดสุทัศน์สารอันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายเข้ามาอยู่ในพิธีอย่างเข้มขลังจึงทำให้หลายๆท่านนะคะ ต่างก็มีความศรัทธาและอยากจะได้มาสักการะบูชาไว้กับตัว นี่ก็คืออีก2องค์นะคะ ในจำนวน10องค์ที่ลูกค้าคัดเลือกมาให้ซอได้ขึ้นตัวเรือนทำกรอบทองในสไตล์แบบ 96.5 ค่ะกรอบนี้ลูกค้าให้ซอทำการออกแบบเลือกหน้าร้านนะคะ ออกแบบด้วยกันเลยก็คือฝังเพชรโจหัว แล้วก็ฝังเพชรที่ฐานแบบตัดใบแกะลายลึกๆชัดๆนะคะ ด้วยความที่เปอร์เซ็นต์ทองนะคะ 96.5 จะมีความนิ่มของทองค่อนข้างมาก ดังนั้นก็ต้องเพิ่มความหนาของแผ่นทองนะคะ ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ ในการที่จะทำให้ตัวกรอบนั้นมีความหนา แล้วก็รองรับน้ำหนักของเหรียญที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณตรงหูและห่วงเนี่ยนะคะ ก็จะมีการเบิ้ลให้มีความหนา เวลาเราใส่ก็จะมีความสวยงามแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ทนอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะเลี่ยมกรอบทองแบบ 96.5 เลยนะคะ ก็จะต้องเพิ่มงบจากกรอบ 90 ไปอีกโดยประมาณสัก 4-5,000 บาทจากแพทเทิร์นที่ลูกค้าเลือกค่ะ โดยผลงานชิ้นนี้นะคะ ส่งงานให้ลูกค้าพร้อมใบเซอร์เปอร์เซ็นต์ทองนะคะ 96.5 และใบรับประกันของทางร้านที่แจ้งน้ำหนักทองให้กับลูกค้า และส่งชิ้นงานนี้เป็นครบเซตทั้งหมด 10 องค์ โดย 2 องค์นี้ถูกทำขึ้นในทอง 96.5 ค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆที่มาจัดสุดกับซอสยกเซตแบบนี้ 10 องค์นะคะ ท่านใดสนใจอยากสั่งทำกรอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 90% 80% หรือ 96.5 ปักหมุดหาซอได้ที่ห้างทองรักษ์ศิริคลองหลวงค่ะ